สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอิมมี่จาก EduYoung Thailand เอเจนต์เรียนต่อที่ออสเตรเลียอีกแล้วนะจ๊ะ และวันนี้อิมจะพาเพื่อนๆทุกคนไป Inspect บ้านที่ออสเตรเลียกันค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ยินมาว่าบ้านที่ออสเตรเลียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากและราคาแพงมาก อิมก็เลยจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่ามันหายากและราคาแพงจริง ๆ หรือเปล่า และวันนี้อิมก็เลยพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มา inspect ห้องแบบ real ๆกันดูนะ ว่าจะมีคนมาดูห้องเช่าห้องนี้เนี่ยทั้งหมดกี่คนนะคะ ซึ่งการ inspect บ้านที่ออสเตรเลียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเช่าบ้านหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ออสเตรเลีย เพราะว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะมาออสเตรเลียใช่ไหม ทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการ inspect บ้าน หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่างก็อาจจะต้องจ้างให้คนหรือว่าเอเจนต์หรือเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจนะคะ ไปดูบ้านให้เราก่อนนะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายกรณีเนาะที่แบบโดนหลอกโดนอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการ inspect บ้านมันก็เลยสำคัญมาก โอเคค่ะ ทุกคนในตอนนี้อิมก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ที่ที่เราได้นัดหมายกันเอาไว้ <laughs> แต่ว่าเราดันมาถึงก่อนเวลาพอดี เราก็เลยจะมาคุยกันก่อนนะ ว่าในการหาบ้านที่ออสเตรเลียเนี่ยจะต้องหายังไงนะ ก็คือหาจากในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น real estate เป็น domain เป็น flatmate หรือว่าเป็นอะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆสามารถหาได้นะ แต่ว่าใน สาม เว็บไซต์เนี่ยที่อิมพูดไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือนะ ถ้าเพื่อนๆหาบ้านก็หาใน สาม เว็บไซต์นี้ก่อนดีกว่า หรือคนไหนที่ไม่สะดวกนะคะ ในการหาบ้านแบบนี้เราก็จะมีที่ง่ายกว่านั้นนั่นก็คือใน Facebook หรือว่าใน Sun Brisbane นะหรือว่าในกลุ่มหางานหาบ้านในบริสเบนนั่นเอง จะมีเพื่อนๆคนไทยนะไปโพสต์หาบ้านไว้เยอะแยะมากมายเลย เราสามารถไปคุยกับเขาได้โดยตรงเลย และวันนี้บ้านที่อิมหามาได้อิมก็หามาจากใน Real Estate นะคะ เมื่ออิมได้บ้านที่อิมต้องการจะดูแล้วอิมก็จะทำการ register หรือว่าลงทะเบียนไปนั่นเอง เพื่อเป็นการบอกเอเจนต์นะว่าเราจะมาวันนี้เวลานี้นะคะ แล้วทุกๆคนที่เขาจะมาดูบ้านเนี่ยเขาก็จะมาเวลาเดียวกันนะ จะไม่มีแบบเปิดห้องมาแล้วค่ะ ตอนนี้คนละเวลาอย่างนี้ไม่มีนะจ๊ะจะต้องมาเวลาเดียวกันนะแล้วก็ต้องมาก่อนเวลานะคะ ไม่งั้น ถ้าสมมติว่าเรามาช้ากว่า ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีเนี่ยเอเจนต์เขาพาคนอื่นขึ้นไปดูห้องหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีบ้านนะ <laughs> แล้วก็แบบเสียใจนะไม่มีบ้านอยู่แล้วไม่มีห้องอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมาก่อนเวลานะจ๊ะ
แล้วเมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็สามารถไปดูบ้านได้เลย และในวันนี้คนที่มาดูบ้านด้วยกันก็มีทั้งหมด <laughs> กี่คนจ๊ะ มีอิมคนเดียวจ้า ที่เราจะต้องพิจารณาในการดูบ้านนะคะ ก็มีหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย อย่างเช่น ในบ้านเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องซื้อของเข้าบ้านเอง ในห้องนอนมีแอร์ไหม ที่ตากผ้ามีไหม มีเครื่องปั่นผ้าให้เราหรือเปล่า ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยดีไหม และที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีรถเราจะต้องเช็คด้วยว่าเขามีที่จอดรถให้เราหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราไม่มีรถนะคะ เราก็ไปเช็คดูว่าขนส่งสาธารณะเนี่ยเขาสะดวกสบายแค่ไหน
โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการพาไป inspect บ้านที่ออสเตรเลียนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง EduYoung ด้วยนะ อย่าลืมนะจ๊ะ สนใจเรียนต่อออสเตรเลียจะต้อง EduYoung เท่านั้นเจ้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.